สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้า พบพ้อกันอีกแล้วกับแม่ยายเงิง ช่องแม่ยายเงิงคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ยายเงิงเฮากำลังแกงเขียดขาทอง เขียดขาคำหั่นล่ะพี่น้อง ห่วย
ขาคำนะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ทุกๆคน ทุกๆ เอฟซี
รอเบิ่งมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ ครัวก็ยังทันเมี้ยนปานใดพี่น้องเอ้ย กะบ่าวใจกำลังไถตะกร้าพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจะลงไปเบิ่งเนาะ ลงไปเบิ่งใกล้ๆ มื้อนี้สิตกอยู่สามตา พี่น้องเอ้ย สามหรือสี่แม่ ตกอยู่สามตาพี่น้องมื้อนี้ สองตานำบ่าวใจหั้นกับตาตัวมีฝุ่นนี้ สิตกพร้อมกันบ่ได้ เพราะว่าเฮาย่านดำนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังไคนะแม่ เฮาต้องแบ่งระยะตกนะแม่ สมมุติว่าเฮาดำตัวนี้เบิด ดำสามตาเบิด แล้วบัดนี้กล้าม่วนนี่มันก็จั่งสิพอดีดำ ถ้าเฮาตกพร้อมกัน เฮาดำนำบ่ทัน มันสิบังพี่น้อง มันบัง มันก็สิหลกบ่ได้ มันหยาบ ตกเป็นระยะ บรรยากาศก็งามค่ะพี่น้องเอ้ย แดดกำลังสาดส่อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจั่งลงไปเบิ่งบ่าวใจไถไฮ่ไถนาพี่น้อง
ไข่กะ กูก็ว่า
นี่พี่น้อง แกงเขียดขาคำ กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ไข่เต็มหม้อ เขียดขาคำนี่มันสิเป็นอาหารหายากเด้พี่น้อง เนาะแม่ คันบ่อันน่ะบ่ได้กินมันได๋ เที่ยงคืนพู้นมันออก
ใส่เกลือบ่นะ
เมื่อคืนมันออกเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย พากันไปกับแม่ยายเงิงกับน้องดาว
ใส่เกลือ คือพอดี
เฮาว่าใส่เกลืออีกหน่อยหนึ่ง มันอยากจางๆ
เนาะ กะล้น อันนี้มันขม ผักดางขมแน่น่ะ
กะเดี๋ยวมันหืนไข่
บ่แล้ว ผักดางขม
ป๊า มีแต่แม่ไข่ล้วนๆบ่นี่แม่ ป๊าดโถ อาหารเกิด
ซีมดูบ่
พอ พอ และอาหารเช้าเฮาพี่น้องมื้อนี้ แต่มื้อนี้สิบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าต้องลงไป สิไปต่อบ่าวใจไถไฮ่ไถนา ถ่ายธรรมชาติทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันเลย ลงมาฮอดไฮ่นาแล้วพี่น้อง หัวขวัญยังอะนะ หัวยัง แอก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 อยู่ฮะ แม่ไปแล่นนำก้นรถไถ แล่น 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 แล่นนำพะเนียงไถนะฮะ พี่แล่นอยู่ร่อง พู้นมันจังบ่บาย ผู้แล่นร่องนำก้นพอใจพอ สบายดีป้าลุงไหมลูก โอ้ย คือสบายดีงามแท้เมื่อกี้นี่นะ โอ้ย <coughs> บัดนี้ก็กะว่าก้าโป่งเนาะพี่น้อง ก้าโป่งยาวเติบกะไถหุดบัดนี้ ไถหุดก็คือไถแบบนี้แหละพี่น้อง ไถแห่แบบว่า ฮะ ฮะ สามไฮ่ติ สาม ยามมันบ่ทันกันมาแล้ว เฮาจะหาดำบ่ทัน อันนั้นสิเป็นบ้านพ่อเฒ่าบอยพี่น้อง นี่นะ เสิงเห็นเขียวๆ นะพี่น้อง เถียงเจ๊ดำ ก็สิปิ้วตกรถปุ มันนี่สิเป็นไถแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็สิไปจูบน้ำลงมาใส่อีกแล้ว แถวนี้ยังบ่ได้มีผู้ใดเอาดอกพี่น้องเอ้ย สาวซุยสิเอาก่อนหมู่ จะสิได้ดำก่อนหมู่ จังพอสิได้แล้วพร้อมหมู่แน่ ไผอยากแล้วนำหลังหมู่นะพี่น้อง พอสิได้แล้วพร้อมกับหมู่ ดำก่อนหมู่ก็แล้วพร้อมกับหมู่ ซะบ่นำแล้วนำหลังหมู่อีก <laughs> แต่ละปีน่ะแล้วนำหลังหมู่ ดำก่อนหมู่แล้วนำหลังหมู่
<laughs>
อย่าหาทำได้ปะสิปิวแหว่งนะฮะ บ่ห้ามกันใหญ่ไว้เฮียนไถนา อ้าว แล้วถ้าสิกินเพิ่น อ้าว สิจูบน้ำอยู่น้องผู้แหละลงมาใส่ก็ดิ ตกละแดดเลยแหละพอแห้งนะพี่น้อง กล้าสิตาย กล้าสิตายค่อยย่อย จูบน้ำอยู่น้องลงมา น้ำอยู่น้องก็เกือบอยู่เบิด ผู้ใดยังเหลือบ่หลายปานใด เย้ เย้ สิไปไล่ไก่เจ้าของติ มันอยากกินไก่บ่ มันคือควงแถะมานี่ พาพี่น้องเลาะเบิ่งธรรมชาติบรรยากาศให้ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ โอ้ ลบไปหาน้องนางดาวก่อนพี่น้อง โอ้ ป้าโธ่ คนดู นางสาวผู้สวยงาม ป้าโธ่ คนงามนี่มันต้องเหมาะกับขี้แม่นบ่ ฮะ คนงามตักขี้พี่น้อง เอามาใส่อีกลูกข้างๆ นะ เอาบาใส่ เอาอีกสองโหลดนะ แล้วจังมาสะมันถั่ว เอาอีกสามโหลดซะนาง นี่ใส่นี่นำ ใส่นี่ ใส่หัน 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 ป้าโธ่ นางแต่งโตกับเซ็กซี่อีกได้ ผสมประสานกับตักขี้จังมาเข้ากันว่าซั่น คนสวยตักขี้ เออ ใส่แล้ว <laughs> ความสุขของท้าวอีพี่น้อง ก็ได้แล่นนำก้นรถไถ ไถแล้ว แล้วก็ต้องไถกลบกลับคืนอีก แล้วก็คาด ถ้าเบิ่งขั้นตอนตอนหว่านเด้อพี่น้องเด้อ เหื่อเพิ่นจะอาบน้ำ พี่น้อง มาฮอดนี่ก็ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สบายดีพี่น้อง บอกใจแกล้งน้องอี <laughs> แล้วเว้านำอีพี่ แล้วเว้านำบักหำพี่ แล้วบ่เว้านำเจ้า เป็นหยัง เป็นหยังกันแล่น รถเอ้ย เหยียบมัน หยัง เขาบ่ได้เว้านำ ลาวเว้าหยอก ลาวว่าเอิ้นมาบอกอีน้อยพี่ อีเอ้ย รถเหยียบแข้งเด้อ ลาวว่า เพิ่นปบหยังก็แล่นปบไปๆ นะ อย่า มันสิดีดคนตกปุ สบายดีพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ